สวัสดีค่ะ วันนี้ไอเดียมีโสภา มาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ มาฝากกันนะคะ เพียงแค่เรามีน้ำแอปเปิลไซเดอร์ขวดเดียว เราก็สามารถดูแลสุขภาพและความงามได้แล้วค่ะ น้ำแอปเปิลไซเดอร์คือน้ำส้มสายชูที่เกิดจากการหมักของแอปเปิลสดๆ แล้วนำมาบดและหมักในถังไม้ โดยไม่ผ่านความร้อน จึงมีเอนไซม์และแร่ธาตุจากธรรมชาติครบถ้วนค่ะ น้ำแอปเปิลไซเดอร์มีคุณสมบัติเป็นกรด มีรสเปรี้ยวจัด สีเหลือง และมีเส้นใยบางๆลอยอยู่ค่ะ เรามาดูประโยชน์และวิธีใช้น้ำแอปเปิลไซเดอร์กันนะคะ สูตรช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหาร และระบบดูดซึม ด้วยส่วนผสมแอปเปิลไซเดอร์ครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะ ดื่มก่อนอาหารประมาณ 5-10 นาที โดยให้อมไว้ในปากก่อนกลืน 3-5 วินาที จะช่วยให้การย่อยอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สูตรที่ 2 ช่วยลดความอ้วน ลดน้ำหนักตัว ส่วนผสมจะใช้น้ำแอปเปิลไซเดอร์ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำอุ่น 1 แก้ว คนให้เข้ากัน ดื่มตอนเช้าหลังตื่นนอน จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูสูตรที่ 3 กันนะคะ สูตรช่วยในการกระชับรูขุมขน และปรับสภาพของผิวค่ะ ด้วยการมาร์กหน้าด้วยน้ำแอปเปิลไซเดอร์ วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ ผสมน้ำแอปเปิลไซเดอร์กับน้ำเปล่า อย่างละเท่าๆกันนะคะ นำมาเช็ดหน้า เสร็จแล้วก็ใช้สำลีแผ่น ชุบให้เปียก แล้วก็นำมามาร์กหน้า ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที จะรู้สึกว่าคันยิบยิบเล็กน้อยค่ะ จะช่วยให้รูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ สูตรป้องกันผมแห้ง ผมร่วง ผมแตกปลาย ป้องกันรังแคบนหนังศีรษะ ด้วยการผสมน้ำแอปเปิลไซเดอร์ 1/3 ถ้วย ผสมกับน้ำเปล่า 1 ถ้วย แล้วนำมาล้างเส้นผมหลังสระผมได้เลยค่ะ และสูตรสุดท้ายในวันนี้ เป็นสูตรน้ำแอปเปิลไซเดอร์กับน้ำผึ้งค่ะ โดยการผสมน้ำแอปเปิลไซเดอร์กับน้ำผึ้งอย่างละ 2 ช้อนชา กับน้ำเปล่าอีก 1 แก้ว ให้ดื่มหลังตื่นนอนตอนเช้า หรือจะดื่มระหว่างวัน ในเวลาก่อนอาหารเที่ยง หรือเย็นก็ได้ค่ะ ควรดื่มก่อนอาหารประมาณ 30 นาทีนะคะ การดื่มครั้งแรก รสชาติจะเปรี้ยว และมีกลิ่นเหม็นเล็กน้อย แต่พอนานไปก็จะชินค่ะ สูตรเด็ดวันนี้มีสรรพคุณมากมาย อย่างเช่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของร่างกาย ช่วยระบบหายใจได้ดีขึ้น ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ และยังยับยั้งอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสูตรง่ายๆ ที่ไอเดียมีโสภานำมาฝากกันในวันนี้ และเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ น้ำแอปเปิลไซเดอร์หาซื้อได้ง่ายๆ ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ติดตามวิธีการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร และข้อคิดดีๆ ได้ที่ช่องไอเดียมีโสภา และขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ